หงแดงลิเวอร์พูลกับดีลของฟลอเรียนเวียร์ตซ์เนี่ยทำให้ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์และก็อึ้งได้พอสมควรเลยนะครับ ผมเซอร์ไพรส์กับอะไรหรืออึ้งกับอะไรบ้างเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังกันนะ ก่อนอื่นใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลโดยเฉพาะเป็นแฟนลิเวอร์พูลประเภทที่มาดูคลิปผมแล้วมากกว่า สองถึงสาม ครั้งหรือมาคอมเมนต์แล้ว สองถึงสาม ครั้งเนี่ยกดติดตามช่องให้ด้วยนะ และหากคุณเป็นแฟนทีมอื่นๆ ก็กดติดตามได้เพราะผมพูดทุกทีมอยู่แล้วนะครับและหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่มหรืออยากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็ inbox มาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้ด้านล่างนี้ เช่นกันนะ โอเคเข้าเรื่องครับ เซอร์ไพรส์แรกคือเรื่องของค่าตัว เรารู้อยู่แล้วครับว่าก่อนหน้านี้นอกจากหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ถ้าพูดถึงทางการเงินเนี่ยซิตี้เป็นทีมที่พร้อมทุ่มมากกว่าลิเวอร์พูลด้วยซ้ำแต่ซิตี้เขาถอยไปเลยครับเขาถอนสมอเลยทันทีที่เลเวอร์คูเซ่นบอกว่าฉันต้องการค่าตัวมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรซิตี้ไม่คิดนานครับซิตี้ถอนตัวทันทีแต่กลับกลายเป็นลิเวอร์พูลที่พร้อมสู้ความเป็นจริงลิเวอร์พูลเนี่ยเคยมีนักเตะระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโรอยู่แล้วเนาะและก็เคยเกือบจะได้นักเตะที่เคยเกือบยื่นมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรอย่างดีลของไคเซโดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแม้แต่จะไม่ได้นะครับแต่รอบนี้มันมากกว่านั้นไงมันคือมูลค่าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรแม้ตอนนี้เนี่ยตอนที่ผมอัดคลิปนี้นะครับคือเลเวอร์คูเซ่นปัดข้อเสนอไปอีกแล้วนะครับกับมูลค่ารวม หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโรซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะยื่นไปอีกที หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโรก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ผมก็เชื่อว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย เลเวอร์คูเซ่นก็ยังไม่ปล่อยและสุดท้ายถ้าลิเวอร์พูลจะได้ผมก็มองว่าไปจบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตามที่เลเวอร์คูเซ่นต้องการนั่นแหละหรือถ้าจะขาดก็คงไม่เกินกว่านั้นยังต่ำสุดๆเลเวอร์คูเซ่นจะได้เงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านนี่คือมูลค่ารวมนะนี่ก็เซอร์ไพรส์ครับมันเซอร์ไพรส์มากทีมอย่างซิตี้ไม่สู้แล้วถ้าเกิดเป็นมูลค่าที่สูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกเราก็ไม่คิดว่าทีมที่จะทำลายสถิติจะเป็นลิเวอร์พูลไงมันควรเป็นซิตี้ไหมเป็นเชลซีไหมมากกว่าที่เป็นลิเวอร์พูลที่พวกเขาใช้เงินค่อนข้างที่จะแบบรัดกุมและไม่เพียงเท่านั้นครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอึ้งมากๆมีข่าวในรอบวันที่ผ่านมาต้องบอกก่อนนะอันเนี้ย ต้องบอกว่ามันยังไม่ได้ confirm และไม่ได้มีการยืนยันใดๆเพียงแต่ว่าแทบจะทุกสื่อรายงานตรงกันครับแม้ตัวเลขจากแบบเครื่องกันเล็กๆน้อยๆแต่ทุกสื่อที่รายงานบอกว่าฟลอเรียนเวียร์ตเนี่ยเรียกค่าเหนื่อยจากลิเวอร์พูล สามแสน บวกอ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะครับบางเจ้าบอก สามแสน บางเจ้าบอก สามแสนสี่ บางเจ้า สามแสนห้าหมื่นห้าพัน พูดง่ายๆคือมันเกิน สามแสน ไอเนี่ยผมอึ้งกว่าค่าตัวอีกค่าตัวเนี่ยลิเวอร์พูลเคยยื่นในระดับนี้มาแล้วนะครับคือระดับใกล้เคียงอย่างไคเซโดร้อยกว่าล้านมาแล้วแต่ค่าเหนื่อยอ่ะตั้งแต่ผมตามข่าวซื้อขายมา ผมไม่เคยเห็นเลยครับว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอหรือให้ค่าเหนื่อยใครในสัญญาฉบับแรกคุณอย่าลืมนะครับอย่าว่าแต่แบบฟลอเรียนเวียร์ตที่ยังไม่ได้ย้ายมาโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือเวอร์จิลฟันไดเนี่ยกว่าจะได้หลัก สามแสน ต้องใช้เวลากี่ปี พาทีมประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ซาร่าต้องยิงไปเท่าไหร่ ต้องได้ดาวซัลโวกี่ครั้ง นะครับ ฟันไดแม่งต้องสกัดไปเท่าไหร่ ต้องพาทีมประสบความสำเร็จแค่ไหน กว่าจะแตะหลัก สามแสน และที่สำคัญคือตัวเลขที่สูงที่สุดในข่าวอ่ะคือมากกว่าฟันไดด้วยซ้ำ ผมมองว่าแม่งโคตรเสี่ยงนะครับ คือส่วนตัวผมยังไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะให้ขนาดนั้น ผมใช้คำนี้ไว้ก่อน เชื่อว่าจะยังไม่ให้ขนาดนั้น แต่ความเป็นจริงในมุมผมอะด้วยความเป็นลิเวอร์พูลและความความที่เขารักษามาตรฐานในการให้ค่าเหนื่อยกับนักเตะมาตลอด ผมไม่คิดว่าเขาจะให้เกิน สองแสนห้าหมื่น นะ สองแสนห้าหมื่น นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ แต่นี่แบบ สามแสน เลย ผมมองว่ามีโอกาสเสี่ยงที่อาจจะเกิด ก่อม็อบเล็กๆภายในทีมนะ เพราะไม่มีหรอกครับ คนที่แบบโอ้โหหัวใจหล่อจนแบบเขาจะได้เท่าไหร่เราก็ไม่ซีเรียส เราเข้าใจได้เราเข้าใจโลกว่าฟลอเรียนเวียร์ตซ์แม่งนักเตะระดับโลกเขาต่อให้เขาเพิ่งมาเขาควรได้ค่าเหนื่อยมากกว่าเรา คงไม่ใช่นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนที่คิดอย่างเงี้ย อยู่ดีๆแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้เล่นดีไหมก็ไม่รู้ได้ค่าเหนื่อยสามแสนกว่า ผมมองว่าอันเนี้ยค่อนข้างเสี่ยง เสี่ยงตั้งแต่ค่าตัวยังค่าเหนื่อยแต่อันนี้ต้องรอดูนะครับในเรื่องค่าเหนื่อยส่วนตัวผมต้องบอกก่อนว่าขอยังไม่เชื่อนะ ก็ต้องดูครับสุดท้ายจะไปจบที่ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ แต่ก็ ดูแล้วไม่ใช่เบาๆอ่ะค่าตัวเองก็แรงเกินจริงนะ ก็มาคอมเมนต์แล้วกันครับว่าแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยรู้สึกยังไง รู้สึกเซอร์ไพรส์กับทีมตัวเองเหมือนผมไหมโดยเฉพาะถ้าเป็นค่าเหนื่อยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรและค่าเอ้ยค่าค่าตัวหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรและค่าเหนื่อยเกิน สามแสน คุณเซอร์ไพรส์กับทีมคุณหรือเปล่า มาคอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ